เหล่ามอนสเตอร์พลังจิตคลื่นสายฟ้า พลังจิตของมันช่างเจิดจ้าซะเหลือเกิน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะสำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในคลิปนี้นะครับ ผมจะเอาซีรีส์ Monster Psychic นะครับผมซึ่งเป็นมอนสเตอร์ที่เจิดจ้ามากนะครับ พวก artwork ของมันนะ ซีรีส์นั้นจะมีชื่อว่า PSY-Frame ครับผม PSY-Frame เนี่ยเป็นชื่อของซีรีส์มอนสเตอร์ชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งผมอ่ะเคยเล่นแล้วก็เจอไอ้พวกนี้บ่อยนะครับ คือแบบเป็นตัวที่ผมเห็น artwork มันแล้วรู้สึกแพ้ทางแปลกๆนะครับ คือมันมีความเจิดจ้า มีความเป็นสายฟ้ากระจัดกระจายออกมานะครับ สีเขียวอีเลยของพวกมันอย่างเงี้ยก็ทำให้ผมรู้สึกว่ามันตัวอะไรกันวะนะครับ แล้วก็ถ้าเราดูของ artwork ของมันเราจะสังเกตได้หนึ่งอย่างนะครับ คือพวกมันดูแปลกๆครับผมแปลกๆในที่นี้คือเราดูปุ๊บเนี่ยเราอาจจะไม่รู้นะครับว่ามันคือตัวอะไรกันนี่ วันนี้ผมเอาการ์ดของ PSY-Frame เลยนะครับมาพูดคุยให้ฟัง 13 ใบเป็นของ PSY-Frame ทั้งหมดครับผมชื่อการ์ดก็ PSY-Frame เอฟเฟกส่วนใหญ่ก็ใช้กับพวก PSY-Frame ด้วยกันนะครับและสิ่งหนึ่งที่ผมมั่นใจเลยว่ามีการ์ดใหม่ที่ผมไม่เคยรู้จักไม่เคยเจอนะสมัยที่ผมเล่นเนี่ยผมจะเจอแต่พวก Synchro ครับผมแต่ว่าการ์ดที่ผมจะเอามาคุยให้ฟังในคลิปนี้เนี่ยมันมีลิงก์ด้วยครับผมเป็นเครื่องยืนยันได้อย่างดีว่าพวกมันมีการ์ดใบใหม่เข้ามานั่นเองนะซึ่งดูเอฟเฟกต์ผ่านๆของพวกมันแล้วนะครับถามว่ามันเล่นง่ายไหมผมก็ไม่เคยเล่นนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันท่านผู้ชมท่านใดเคยเล่น เคยเจออย่างนี้สร้างความหงุดหงิดให้กับท่านผู้ชมได้มากน้อยแค่ไหนท่านผู้ชมก็ลองมาพูดคุยกันได้นะครับซึ่งตอนผมเล่นเนี่ยส่วนใหญ่ผมใช้ deck Blue Eye แล้วก็ deck Cyber Dragon ในการเข้าปะทะกับศัตรูนะครับเจอไอ้พวกนี้บางทีก็มีมุมแบบลำบากบ้างอะไรบ้างนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรา control ฝั่งเราได้อยู่เนี่ยผมว่าไอ้พวกนี้ก็ไม่คณามือเราครับผมเราก็พอจัดการพวกมันได้นะเดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์ภาพรวมกันดีกว่าครับผมจะได้พูดเมาส์มอยกันด้วยว่าเอฟเฟกต์ของพวกมันเนี่ยน่าสนใจอะไรยังไงบ้างเริ่มต้นที่ตัวแรกเลยนะครับคือเจ้านี่ครับ PSY-Frame Gear Alpha ครับ PSY-Frame Gear Alpha เป็นมอนสเตอร์ tuner ธาตุแสงเผ่า Psychic level 1พลังโจมตี 500 ป้องกัน0ครับผมการ์ดใบนี้ไม่สามารถอัญเชิญแบบปกติได้นะครับเราจะต้องอัญเชิญลงมาโดยเอฟเฟกต์ของการ์ดตัวมันเองเท่านั้นซึ่งเอฟเฟกต์การอัญเชิญแบบพิเศษของมันก็คือถ้าหากว่าบน field ของเรานั้นไม่มีมอนสเตอร์อยู่แล้วอีกฝ่ายมีการอัญเชิญมอนสเตอร์แบบปกติหรือแบบพิเศษก็ได้นะครับเราจะสามารถเอาการ์ดใบนี้จากบนมือและตัวที่มีชื่อว่า PSY-Frame Driver 1ตัวจากสุสานจากใน deck หรือจากบนมือเอาไอ้ตัว PSY-Frame Gear Alpha กับตัว PSY-Frame Driver นั้นนะอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ได้หลังจากนั้นนะครับผมให้เราเอาการ์ดติดชื่อ PSY-Frame 1ใบจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือด้วยครับซึ่งมอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญลงมาแบบพิเศษโดยเอฟเฟกต์นี้นะครับในช่วง End Phase เนี่ยจะต้องถูก remove ออกจากเกมไปครับผมการ์ดใบต่อไป PSY-Frame Gear Beta ครับ PSY-Frame Gear Beta เป็นมอนสเตอร์ tuner ธาตุแสงเผ่า Psychic level 1พลังโจมตี 700 ป้องกัน0ครับผม การ์ดใบนี้ก็ไม่สามารถอัญเชิญแบบปกติได้นะครับอัญเชิญแบบพิเศษโดยใช้เอฟเฟกของตัวมันเองเท่านั้น วิธีการอัญเชิญก็คือถ้าหากว่าบน field ของเราไม่มีมอนสเตอร์อยู่แล้วอีกฝ่ายมีการประกาศโจมตีนะครับเราจะสามารถเอาการ์ดใบนี้ที่อยู่บนมือกับ PSY-Frame Driver ที่อยู่บนมืออยู่ใน deck หรืออยู่ในสุสานครับผมเอาอีกหนึ่งตัวนั้นเนี่ยอัญเชิญลงมาบน field แบบพิเศษได้ แล้วก็ทำลายมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งได้เลยครับผมแหมเป็นไงเอฟเฟกต์น่าหงุดหงิดไหมหลังจากที่เราอัญเชิญมอนสเตอร์ของเรา 2 ตัวลงมาแบบพิเศษ แล้วก็ทำลายมอนสเตอร์ที่ประกาศโจมตีของอีกฝ่ายหนึ่งเข้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ Battle Phase นั้นก็จะจบลงทันทีด้วย และมอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาโดยเอฟเฟกของ PSY-Frame Gear Beta นี้จะต้องถูก remove ออกจากเกมไปทั้งหมดในช่วง End Phase ครับการ์ดใบต่อไป PSY-Frame Gear Epsilon ครับผม PSY-Frame Gear Epsilon เป็นมอนสเตอร์ tuner ธาตุแสงเผ่าไซคิกเลเวล2พลังโจมตี 1,500 ป้องกัน0ครับผมการ์ดใบนี้ก็ไม่สามารถอัญเชิญแบบปกติได้นะครับเราจะต้องอัญเชิญแบบพิเศษโดยเอฟเฟกของมันเท่านั้น วิธีการอัญเชิญแบบพิเศษของมันก็คือ ถ้าหากว่าบน field ของเราไม่มีมอนสเตอร์อยู่นะครับแล้วอีกฝ่ายมีการใช้งานเอฟเฟกของการ์ดกับดักขึ้นมา เราจะสามารถเอาตัวของ Frame Gear Epsilon ที่อยู่บนมือพร้อมกับตัว PSY-Frame Driver 1ตัวที่อยู่ใน deck อยู่บนมืออยู่ในสุสานนะครับอัญเชิญลงมาบน field แบบพิเศษได้อีกแล้วครับผมแล้วก็พออัญเชิญตัวของ PSY-Frame Gear Epsilon พร้อมกับ PSY-Frame Driver ลงมาแล้วนะครับผมเราจะสามารถทำให้เอฟเฟกของการ์ดกับดักอีกฝ่ายหนึ่งนั้นนะครับไร้ผลได้มอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาโดยเอฟเฟกของ PSY-Frame Gear Epsilon ตัวนี้ในช่วง End Phase นั้นจะต้องถูก remove ออกจากเกมไปทั้งหมดครับผมการ์ดใบต่อไป PSY-Frame Gear Gamma ครับ PSY-Frame Gear Gamma เป็นมอนสเตอร์ tuner ธาตุแสงเผ่าไซคิกเลเวล2พลังโจมตี 1,000 ป้องกัน0ครับผมการ์ดใบนี้นะครับไม่สามารถอัญเชิญแบบปกติได้ เราจะต้องอัญเชิญแบบพิเศษโดยเอฟเฟกของมันเท่านั้นเอฟเฟกการอัญเชิญของมันก็คือถ้าหากว่าบน field ของเราไม่มีมอนสเตอร์นะครับแล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งมีการใช้งานเอฟเฟกของการ์ดปุ๊บเราจะสามารถเอาการ์ดใบนี้ที่อยู่บนมือพร้อมกับตัว PSY-Frame Driver อีกแล้วครับผมจากใน deck จากบนมือจากในสุสาน1ตัวอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ได้นะครับแล้วก็ทำให้เอฟเฟกของการ์ดอีกฝ่ายหนึ่งนั้นไร้ผลมอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาโดยเอฟเฟกนี้นะครับทุกตัวจะต้องถูกรีมูฟออกไปในช่วง End Phase ครับการ์ดใบต่อไป PSY-Frame Gear Delta ครับ PSY-Frame Gear Delta เป็นมอนสเตอร์ tuner ธาตุแสงเผ่าไซคิกเลเวล2พลังโจมตี 1,200 ป้องกัน0ครับผมการ์ดใบนี้ก็ไม่สามารถอัญเชิญแบบปกติได้นะครับแล้วก็สามารถอัญเชิญแบบพิเศษได้โดยเอฟเฟกของมันเท่านั้นนะครับเวลาที่บน field ของเราไม่มีมอนสเตอร์อยู่แล้วอีกฝ่ายมีการใช้งานเอฟเฟกของการ์ดเวทมนต์ขึ้นมา เราจะสามารถเอาการ์ดใบนี้ที่อยู่บนมือพร้อมกับตัว PSY-Frame Driver 1ตัวจากบนมือจากใน deck หรือจากสุสานอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ได้ แล้วก็ทำให้เอฟเฟกของการ์ดเวทมนต์นั้นไร้ผลครับใน turn ที่มีการใช้งานเอฟเฟกการอัญเชิญของตัว PSY-Frame Gear Delta ตัวนี้นะครับมอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาจะต้องถูกรีมูฟไปในช่วง End Phase ครับ คือเรียกว่าเอฟเฟกของพวกมันเนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะครับไอ้5ตัวที่ผ่านมาเนี่ยอัญเชิญตัวมันลงมาพร้อมกับ PSY-Frame Driver ใช่ไหมแล้วก็ทำให้อะไรไร้ผลก็ว่ากันไปอีกทีหนึ่งครับคือเราจะเห็นได้ว่าเอฟเฟกของพวกมันทำงานจากบนมือก็ได้ใช่ไหมอัญเชิญมอนสเตอร์จากบนมือจากสุสานจากใน deck อะไรพวกนี้ลงมาก็ได้เหมือนกันครับคือเป็น deck ที่ถ้าผมเจอนะแม่งเซอร์ไพรส์อ่ะต้องแบบรีบจัดการต้องรีบหาการ์ดขัดมันนะไม่งั้นแบบรำคาญ <laughs> บอกเลย ตัวต่อไปนะครับจะเป็นตัวที่เรารอคอยกันนะครับก็คือ PSY-Frame Driver ครับ PSY-Frame Driver เป็นมอนสเตอร์ธรรมดาธาตุแสงเผ่า Psychic เลเวล 6 พลังโจมตี 2,500 ป้องกัน 0 ครับผมการ์ดใบนี้นะครับมันเป็นมอนสเตอร์ธรรมดาก็ใช้ร่วมกับไอ้พวกตัวเมื่อกี้นะคือจะบอกว่าไอ้พวกตัวเมื่อกี้มี 5 ตัวที่มีเอฟเฟกต์เชื่อมโยงกับตัว PSY-Frame Driver ใช่ไหมแต่ว่า PSY-Frame Driver นะครับถ้ามันถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาโดยเอฟเฟกต์ของไอ้พวกเมื่อกี้มันก็ต้องถูกรีมูฟออกจากเกมไปตอนจบ turn นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะใช้รัวๆไม่ได้ขนาดนั้นนะคำอธิบายการ์ดของการ์ดใบนี้นะครับคือมันเป็นนักรบ Psychic ที่สามารถควบคุมไฟฟ้าได้ครับมันภาคภูมิใจในพลังของ PSY-Frame ของมัน และมีหน้าที่ในการนำพวกพ้องเข้าโจมตี Security Force ครับมันสามารถใช้พลังกระแสไฟฟ้าเจิดจ้าในการโจมตีศัตรูได้อย่างรุนแรงนั่นเอง ตัวต่อไป PSY-Frame Multi Shredder ครับ PSY-Frame Multi Shredder เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่า Psychic เลเวล 6 พลังโจมตี 0 ป้องกัน 2,500 ครับ การ์ดใบนี้นะครับมีอยู่ถึง3เอฟเฟกต์ด้วยกันนะ โดยเอฟเฟกต์ที่ 1 ก่อนเลยครับผมคือถ้าการ์ดใบนี้อยู่บนมือหรืออยู่ในสุสานนะครับให้เรานับว่ามันเป็น PSY-Frame Driver ครับผมสบายแล้วนะครับผมคือเป็นไอตัวแทนตัวเมื่อกี้ได้นะ และก็เอาไปใช้กับไอพวก tuner ทั้งหลายเมื่อกี้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่าพวก tuner เมื่อกี้เอาไว้อัญเชิญพวกแบบ PSY-Frame Driver จากบนมือจากใน deck จากในสุสานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตัวของ PSY-Frame Multi Shredder ตัวนี้อยู่บนมือหรืออยู่ในสุสานก็ใช้เป็นตัวแทนของตัว PSY-Frame Driver ตัวตั้งต้นได้นั่นเอง ส่วนเอฟเฟกต์ที่ 2 ของมันนะครับคือถ้าหากว่าการ์ดติดชื่อ PSY-Frame บน field ของเราจะถูกทำลายจากเอฟเฟกต์ของการ์ดหรือจะถูกทำลายจากการต่อสู้นะครับเราสามารถเอาการ์ดใบนี้ที่อยู่บนมือเนี่ยทิ้งลงสุสานไปแทนได้ครับเป็นไงเอฟเฟกต์การลงสุสานลงง่ายๆนะแถมปกป้องเพื่อนพ้องได้อีกนะส่วนเอฟเฟกต์ที่ 3 ของมันนะครับสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้ง ถ้าหากว่าการ์ดใบนี้มันอยู่ในสุสานเนี่ยแล้วมอนสเตอร์ติดชื่อ PSY-Frame ที่เป็น tuner บน field ของเรานะครับผมถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้สำเร็จปุ๊บเราก็จะสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้จากสุสานลงมาบน field แบบพิเศษได้ด้วยครับซึ่งการ์ดใบนี้ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาโดยเอฟเฟกต์ของการ์ดมันเองนะครับถ้ามันต้องออกจาก field ไปปุ๊บเนี่ยให้เรารีมูฟออกจากเกมแทนครับตัวต่อไป PSY-Frame Lord Zeta ครับ PSY-Frame Lord Zeta เป็นมอนสเตอร์ synchro ธาตุแสงเผ่า Psychic เลเวล 7 พลังโจมตี 2,500 ป้องกัน 1,800 การ์ดใบนี้นะครับเกิดจากการใช้มอนสเตอร์ tuner ทำการ tuning กับมอนสเตอร์ที่ไม่ใช่ tuner 1ตัวขึ้นไปครับการ์ดใบนี้นะครับก็มีอยู่2เอฟเฟกต์นะเอฟเฟกต์ที่1นะครับคือ turn ละครั้ง ถ้าหากว่าอีกฝ่ายหนึ่งมีการอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษลงมา turn ละครั้งเราสามารถเลือกมอนสเตอร์ที่หงายหน้าตั้งโจมตีอยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับโดยต้องเป็นมอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมานะเราจะสามารถ remove มอนสเตอร์ตัวนั้นเนี่ยออกจากเกมไปได้จนกว่าจะถึง standby phase หน้าของ turn เราครับซึ่งเอฟเฟกต์นี้นะครับสามารถใช้งานใน turn ของอีกฝ่ายหนึ่งได้ด้วยครับผมเวลาที่ผมเล่นนะทำยังไงก็ได้อย่าให้ตัว synchro มันโผล่มาอย่างเงี้ยครับผมคือแบบเอฟเฟกต์ของมันแค่อ่านทุกคนก็น่าจะรู้เนาะว่ามันชวนหงุดหงิดมากแค่ไหนนะครับ คือแบบอยู่ๆ remove monster กูออกจากเกมไปซะอย่างนั้นน่ะกูต้องมี monster เยอะๆใช่ไหมที่จะแบบว่าป้องกันการ remove ของมึงได้เนี่ยอะไรเงี้ยนะครับผมส่วนเอฟเฟกต์ที่2นะครับคือถ้าหากว่าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานของเรา แล้วก็ในสุสานมีการ์ด PSY-Frame ใบอื่นนะครับผมเราจะสามารถเลือกการ์ด PSY-Frame ใบอื่น 1 ใบ ที่อยู่ในสุสานของเรานะครับผมหลังจากนั้นเอาการ์ดใบนี้กลับเข้าไปใน Extra Deck แล้วก็เอาการ์ดที่เราเลือกอีกใบหนึ่งนั้นนะครับเอาเพิ่มขึ้นมาบนมือได้ การ์ดใบต่อไป PSY-Frame Lord Omega ครับ PSY-Frame Lord Omega เป็นมอนสเตอร์ synchro ธาตุแสงเผ่า Psychic level 8 พลังโจมตี 2,800 ป้องกัน 2,200 การ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์ tuner ทำการ tuning กับมอนสเตอร์ที่ไม่ใช่ tuner 1ตัวขึ้นไปครับผม การ์ดใบนี้นะครับก็มีอยู่ 3 เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์แรกเลย turn ละครั้งในช่วง main phase ของเราหรือของอีกฝ่ายหนึ่งให้เราสุ่มการ์ดบนมือของอีกฝ่าย 1 ใบ เอาการ์ดใบนั้น แล้วก็การ์ดใบนี้ที่หงายหน้าอยู่บน field เนี่ยรีมูฟออกจากเกมไปจนกว่าจะถึง standby phase หน้าของ turn เราครับผมส่วนเอฟเฟกต์ที่2นะครับในช่วง standby phase ของอีกฝ่ายนะครับเราจะสามารถเลือกการ์ด1ใบของอีกฝ่ายหนึ่งหรือของเรานะครับที่ถูกรีมูฟออกจากเกมไป 1 ใบ เอาการ์ดใบนั้นกลับเข้ามาในสุสานครับและเอฟเฟกต์ที่ 3 ของมันนะครับคือถ้าหากว่าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานเราสามารถเลือกการ์ดที่อยู่ในสุสานของเราใบอื่นนะครับหรือจะเป็นการ์ดที่อยู่ในสุสานของอีกฝ่าย1ใบก็ได้นะครับโดยการ์ดใบอื่นที่เราเลือก1ใบนั้น แล้วก็การ์ดใบนี้ที่อยู่ในสุสานเนี่ยเราสามารถเอากลับเข้าไปใน deck ได้ครับบอกเลยว่าไอ้พวก PSY-Frame มันจะมีเอฟเฟกต์แบบนี้อยู่ๆแม่งออกนอกเกมไปอยู่ๆกลับมาบน field กลับมาในสุสานแล้วก็เอากลับเข้าไปใน deck ก็ได้อีกอะไรเงี้ยนะครับบางทีดูมันรำก็รำคาญเหมือนกันนะครับผมคือถ้าเจอ deck เนี้ยเราก็ต้องใช้ความอดทนสูงนะครับแล้วก็ใจเย็นๆค่อยๆหาแผนรับมือกับมันไปเนี่ยผมว่าก็โอเคนะแต่ผมนึกภาพตัวเองใช้ deck นี้ไม่ออกจริงๆครับผมวิธีการเล่นรู้สึกไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะอ่านเอฟเฟกต์ของมันแล้วการ์ดใบต่อไปนะครับจะเป็น Monster Link กันแล้วนะตัวนี้มีชื่อว่า PSY-Frame Lord Lambda ครับ PSY-Frame Lord Lambda เป็นมอนสเตอร์ลิงก์ธาตุแสงเผ่า Psychic link 2พลังโจมตี 1,700 ครับ การ์ดใบนี้นะครับใช้มอนสเตอร์ที่ไม่ใช่โทเค็น2ตัวในการอัญเชิญลิงก์ลงมาครับผม ซึ่งเอฟเฟกของการ์ดใบนี้นะครับมีอยู่ 2 อย่างครับผมเอฟเฟกแรกเลยคือถ้าตราบใดที่การ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่บน monster zone มอนสเตอร์ที่ติดชื่อ PSY-Frame Gear ถ้าหากว่าบน field ของเรามีมอนสเตอร์อยู่นั้นเนี่ยเราก็สามารถใช้เอฟเฟกของพวกมันได้ครับเอฟเฟกของพวก PSY-Frame Gear คืออะไรก็คือว่าถ้าอีกฝ่ายหนึ่งทำอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหมเราจะสามารถอัญเชิญพวกมันจากบนมือได้ โดยที่มีเงื่อนไขว่าบน field ของเราจะต้องไม่มีมอนสเตอร์นะครับแต่ถ้าบน field ของเรามี PSY-Frame Lord Lambda ตัวนี้อยู่เนี่ยเราก็จะสามารถอัญเชิญพวกนั้นเนี่ยลงมาบน field แบบพิเศษได้ใช้เอฟเฟกในการยับยั้งนู่นนี่นั่นได้ก็ว่ากันไปนะส่วนเอฟเฟกที่ 2 ของมันนะครับถ้าหากว่าบน field ของเรามีการ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีมอนสเตอร์เผ่า Psychic ที่หงายหน้าอยู่เนี่ยถูกรีมูฟออกจากเกมไปนะครับในช่วง end phase นั้นเนี่ยเราจะสามารถเลือกการ์ด PSY-Frame 1ใบจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือในช่วง end phase ได้ครับผมซึ่งถ้าเกิดว่ามอนสเตอร์เผ่า Psychic ของเราถูกรีมูฟไปใช่ไหมอันนี้ง่ายเลยนะครับก็คือไอ พวกเอฟเฟกของ PSY-Frame Gear พวกเนี้ยมันก็สามารถทำให้มอนสเตอร์ Psychic ของเราถูกรีมูฟออกจากเกมได้อยู่แล้ว ก็เชื่อมโยงเอฟเฟกกันไปได้เลยครับ ต่อไปก็เป็นการ์ดเวทมนต์กับดักกันแล้วนะครับ การ์ดเวทมนต์ใบแรกเลยก็คือจะเป็น PSY-Frame Circuit ครับ PSY-Frame Circuit เป็นการ์ดเวทมนต์ field นะครับผมซึ่งการ์ดใบนี้นะมี2เอฟเฟกต์เอฟเฟกที่ 1 ของมันก็คือ ถ้าหากว่าเราอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษที่มีชื่อติดว่า PSY-Frame ได้สำเร็จนะครับเราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ synchro โดยใช้มอนสเตอร์ที่ติดชื่อ PSY-Frame บน field ของเราทำการ tuning เพื่ออัญเชิญ synchro ครับและเอฟเฟกที่ 2 ของมันนะครับคือถ้าหากว่ามอนสเตอร์ติดชื่อ PSY-Frame ของเราเนี่ยทำการ battle กับมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับก่อนที่จะเริ่ม damage step เนี่ยเราสามารถเอามอนสเตอร์ PSY-Frame 1ตัวบนมือของเราทิ้งลงสุสานไป แล้วพลังโจมตีของมอนสเตอร์ที่ทำการ battle ของเรานั้นนะครับผมจะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้นตามพลังโจมตีของมอนสเตอร์ที่ถูกทิ้งลงสุสานไปจากเอฟเฟกต์เมื่อกี้ครับผมซึ่งพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นไปจนกว่าจะจบ turn นั่นเองครับการ์ดใบต่อไป PSY-Frame Accelerator ครับ PSY-Frame Accelerator เป็นการ์ดกับดักต่อเนื่องครับผมการ์ดใบนี้นะ turn ละครั้งเราสามารถจ่าย life point 500 หลังจากนั้นเลือกมอนสเตอร์ PSY-Frame ที่อยู่บน field ของเรา 1 ตัว แล้ว remove มอนสเตอร์ตัวนั้นไปจนกว่าจะถึง standby phase หน้าของ turn เราครับส่วนเอฟเฟกที่2นะครับ turn ละครั้ง ถ้าหากว่าการ์ดติดชื่อ PSY-Frame ที่หงายหน้าอยู่บน field ยกเว้นการ์ดใบนี้ต้องออกจาก field ไปยกเว้นจากการต่อสู้นะ เมื่อออกจาก field ไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ PSY-Frame 1ตัวจากบนมืออัญเชิญลงมาบน field แบบพิเศษได้ครับการ์ดใบต่อไป PSY-Frame Overload ครับ PSY-Frame Overload เป็นการ์ดกับดักต่อเนื่องนะครับซึ่งการ์ดใบนี้นะเอฟเฟกของมันมี 2 อย่างเอฟเฟกที่ 1 ก่อนเลย turn ละครั้งให้เราเอามอนสเตอร์ติดชื่อ PSY-Frame จากบนมือของเรา และจากตัวที่หงายหน้าอยู่บน field นะครับผมเลือกจากบนมือหรือจากบน field นั้นนะครับ1ตัว remove ออกจากเกมไป และทีนี้ก็ให้เลือกการ์ดที่อยู่บน field 1ใบนะครับ remove การ์ดใบนั้นออกจากเกมไปในสภาพคว่ำหน้าครับก็คือเป็นการ remove การ์ดของเราแล้วก็เลือกการ์ดของอีกฝ่ายเพื่อที่จะ remove ออกไปก็ได้เหมือนกันเนาะส่วนเอฟเฟกที่2นะครับถ้าหากว่าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานนะครับเราสามารถ remove การ์ดใบนี้ออกจากเกมไปเพื่อใช้งานเอฟเฟกได้เอฟเฟกนั้นก็คือเราสามารถเอาการ์ดติดชื่อ PSY-Frame 1ใบ ยกเว้น PSY-Frame Overload นะครับผมเอาจากใน deck 1ใบนั้นเพิ่มขึ้นมาบนมือ ซึ่งเอฟเฟกนี้ของ PSY-Frame Overload ไม่สามารถใช้งานได้ใน turn ที่มันถูกส่งลงไปสุสานนั่นเองครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็น 13 การ์ด PSY-Frame นะครับผมโอ้บอกได้เลยว่าเจิดจ้าทั้งการ์ดเวทมนต์กับดักแล้วก็มอนสเตอร์เลยนะเอฟเฟกของมันค่อนข้างจะโหดไปหน่อยนะครับพวกแบบอารมณ์ประมาณเหมือนพวกนักรบต่างมิติอะไรพวกเนี้ยที่แบบเออออกนอกเกมเออออกนอกเกมนะครับไอพวกนี้ก็ออกนอกเกมกันง่ายเหลือเกินนะย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าส่วนตัวผมเล่นไม่ถนัดนะครับก็เอาเอฟเฟกมาพูดคุยไปเล่าให้กับทุกคนฟังนะครับเผื่อทุกคนจะมีเรื่องมาเมาส์มอยว่าเอ้ยท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงกับพวกซีรีส์นี้นะครับผมหรือมีข้อเสนอแนะยังไงว่าเฮ้ยพวก PSY-Frame เนี่ยเอาไปเล่นกับพวก deck ไหนพวกการ์ดประเภทไหนดีนะอะไรเงี้ยครับผมเผื่อท่านผู้ชมมีคอมเมนต์เพิ่มเติมกันมาได้นะถ้ามีข้อมูลเพิ่มเสริมจากในคลิปนี้นะครับก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าฟังแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ